ฝนลงอีกแล้ว
สวัสดีค่ะ ฝ้ายนะคะ วันนี้นะคะ ฝ้ายจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ การกินนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนคอนเทนต์หรือเปลี่ยนอารมณ์ของการทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องตัวรถมาสักหนึ่งคลิปนะคะ ก็เป็นคลิปเกี่ยวกับการกินวันนี้เนี่ยพามากินร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ ที่เป็นสูตรโบราณเลยนะคะ เป็นสูตรโบราณเปิดมานานกว่าห้าสิบปีนะคะ ตั้งแต่ฝ้ายยังไม่เกิดเลยนะคะ แล้วฝ้ายก็เคยทานมาก่อนหน้านี้แล้ว ตั้งแต่สมัยที่อายุประมาณไม่เยอะมาก ประมาณสิบกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสกลับมาลองทานอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็จะบอกว่า ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแบบอารมณ์เหมือนแบบ เน้นไปที่น้ำซุปกระดูก แล้วก็มีวัตถุดิบที่ลงไปอยู่ในน้ำซุปอะนะคะ ที่เป็นสูตรของทางร้านเขาอะนะคะ ก็ทำให้ ความเด่นของน้ำซุปเนี่ยชัดขึ้นมาทั้งความหอมแล้วก็ความกลมกล่อมนะคะ แล้วก็ ตัวร้านเนี่ยมีให้เลือกทั้งเย็นตาโฟนะคะ น้ำใสต้มยำนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตบอกชื่อร้านก่อน ร้านนี้ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวหมูทองโกเหม่งนะคะ แต่สมัยก่อนฝ้ายก็จะเรียกว่าร้านโกเหม่งอะนะคะ จะอยู่ที่ตลาดหนองจอกนะคะ ตลาดหนองจอก ตลาดเก่าหนองจอก ฝั่ง ฝั่งตลาดเก่าอะนะคะ ฝั่งตลาดที่เป็นตลาดไม้นะคะ ฝั่งโรงเรียนจีน ถ้าคนแถวนี้จะรู้กันดีนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไง แล้วรสชาติอร่อยไหม แล้วบรรยากาศที่ร้านเนี่ยด้วยความเก่าแก่เป็นยังไงบ้าง ไปดูกันค่ะ เมนูแรกมาแล้วนะคะ จะเป็นเมนูเส้นเล็กน้ำใสนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ อ่า หมูสับ หมูสับนี่ก็จะหมักพิเศษนะคะ แล้วก็จะมีเนื้อหมูที่เป็นชิ้นๆ มีลูกชิ้นปลานะคะ แล้วก็มีลูกชิ้นแคะหรือลูกชิ้นกุ้งนะคะ แล้วก็มีเป็นปลาเส้น มีตับนะคะ โอ้ น่ากินมากค่ะ บรรยากาศนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศที่อยู่ติดกับคลองเลยนะคะ ก็ เป็นบรรยากาศที่ ที่นั่งกินแล้วก็รู้สึกว่าได้บรรยากาศกับความเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจริงๆร้านเนี้ยเขาก็เน้นขายทางฝั่งคลองอยู่แล้วในสมัยก่อนอะนะคะ เพราะว่าการคมนาคมสาธารณะเนี่ยจะเน้นไปที่ ตัวเรือเป็นหลักอะนะคะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งถนนด้านในเนี่ย ก็มาในระยะหลังอะนะคะ ที่คนก็ใช้ทางด้านนั้นมากขึ้น แต่ก่อนของที่มีการขายเนี่ย ก็จะขายฝั่งทางด้านคลองด้านนี้นะคะ เป็นสัดส่วนใหญ่ หน้าบ้านฝั่งด้านคลองเนี่ยก็จะเป็นแหล่งคมนาคมนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับร้านโกเหม่งนะคะ ก็คือนี่ค่ะ เป็นชาที่เป็นชาเขาเขาต้มเองนะคะ สูตรชาเนี่ยก็ เป็นสูตรของทางร้านเขาอะนะคะ ไว้สำหรับ กินแทนน้ำเปล่าเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าจะเป็นรสชาจืดๆ มีกลิ่นหอมชาเล็กน้อยนะคะ ก็เข้ากันมากกับก๋วยเตี๋ยวน้ำใส นะคะ ที่ที่เป็นสูตรกระดูกหมูแบบนี้นะคะ มาทุกครั้งก็จะต้องกินชาเนี่ยค่ะ มาแล้วค่ะ อีกหนึ่งเมนูที่สั่งไปนะคะ ก็คือ เป็นเกาเหลาเย็นตาโฟนะคะ เกาเหลาเย็นตาโฟเนี่ยก็จะมีทั้งลูกชิ้นแคะ มีเลือดนะคะ หรือไม่เอาก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นลูกชิ้นที่เป็นลูกชิ้นเต้าหู้ทอดนะคะ แล้วก็เป็นลูกชิ้นปลา น้ำเกาเหลา แต่เป็นเกาเหลาเย็นตาโฟเนี่ยก็จะเป็นน้ำสีแดงๆนะคะ เป็นเย็นตาโฟ ภายในก็จะมีเหมือนเป็น ปลาหมึกกรอบด้วยนะคะ แล้วในส่วนของอีกถ้วยหนึ่งก็คือน้ำใสเหมือนกัน แต่ว่า อันนี้ก็คือเป็นสินค้าขายดีของทางร้านเลยก็คือบะหมี่เหลืองน้ำใสนะคะ อย่างเมื่อกี้ที่เราแพนไปเบื้องต้นก็จะเป็นเส้นเล็กนะ อันนี้เป็นบะหมี่เหลือง สินค้าขายดีเลยจริงๆนะคะสำหรับเมนูนี้ แล้วทางร้านก็มีในส่วนของตัว นี่ค่ะ แคบหมู นะคะ แคบหมูของทางร้านเนี่ย จะชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ จะกรอบ สดใหม่นะคะ ก็ทางร้านเขาเน้นในเรื่องของความสดใหม่ในเรื่องของรสชาติอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปทานกันค่ะว่า เป็นยังไงรสชาติเป็นไงกันเนาะ ยัง ยังคงความแบบรสชาติดีอร่อยเหมือนสมัยก่อนอยู่ไหม
แล้ว มาบอกว่าน้องบอกว่าให้คนที่ เอ่ออ่านที่คนที่น้องคอมเมนต์เนี่ยแม่อ่านให้ฟังหน่อย มาได้ก็อ่านไปบอกว่า daddy รักแม็กเวลนะ ผมก็เลยถามกลับว่าจริงเหรอโกหกหรือเปล่าทำไมแสงออกจากคอนโดทำไมมืดหมดเลย จากนั้นส่งข้อความก่อนเข้านอนลองส่องกระจกดูนะ ได้มาอ่านตรงนี้ผมจะกลับไปที่ ก่อนที่อยากจะเข้าจังหวะนี้ ตอนนี้โดยไม่รู้ตัวเพราะเด็กเธอไม่เข้าใจเรื่องของผู้ใหญ่ รักจากดวงหัวใจของน้องผม ผมกราบอย่างไม่เคยขออะไรตอนนี้ผ่านสื่อพิมพ์ไปมือสั่นไป หลังจากนั้นในโลกทวิตเตอร์ตามหาตัวคุณไม้ด้วยนะคะ หาไม่เจอ บอกเลยค่ะ
ก็เดี๋ยว อ่าปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวฝ้ายขออนุญาตทานก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวท้ายคลิปมาบอกอีกทีหนึ่งนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง รสชาติยังคงที่จะแบบว่า ตราตรึงกลมกล่อมเหมือนเดิมไหมนะคะ เดี๋ยวมาบอกอีกทีหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไปทานก่อนนะคะ อันนี้คือเปิดทุกวันแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเปิดแปดโมงเช้า
แปดโมงปิดบ่ายสาม
อันนี้เพื่อนมากินแล้วเพื่อนก็บอกว่ากลับมาเปิดแล้ว เพราะว่าเคยมาแล้ว
เอาเองเคยมาเนาะ
ปิด หนูดุเคยมาค่ะ เคยมาบ่อย
อยู่แถวนี้ปะ
อยู่หนองจอกค่ะ เคยกินตั้งแต่สมัยแบบ นานมากแล้ว <chuckles>
เรื่องตัวเองมีช่องอะไรใน ยูทูบ ป่ะ
ใช่ค่ะ ต้นฝ้ายสายสมรค่ะ
อะไรนะชื่ออะไร ตัวเองแชร์ก็ได้นะ ไอ้เฟซก๋วยเตี๋ยวหมูทองโกเหม่ง
โอเคได้ค่ะ เป็นเพจใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นเฟซใช่ไหมอ๋อโอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าใครสนใจมาทานก็เข้าไปที่เฟซก๋วยเตี๋ยวหมูทองโกเหม่งได้เลยเนาะแล้วก็ inbox มาถามเส้นทางอีกทีนึงก็ได้ หมดแล้วนะคะ ไม่ต้องบอกเลยว่ารสชาติยังเหมือนเดิมไหมยังอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ รสชาตินะคะ ก็ยังมีความกลมกล่อมของน้ำซุปกระดูกหมู แล้วก็เป็นสูตรน้ำซุปที่ใส่เพิ่มลงไปอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องตุ๋นอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ตัวกลิ่นของน้ำซุปเนี่ย เด่นด้วยกระดูกหมูจริงๆนะคะ แล้วก็ในส่วนวัตถุดิบของลูกชิ้นแคระ ลูกชิ้นปลา หรือว่าลูกชิ้นปลาเส้น หรือว่าลูกชิ้นเต้าหู้ทอดนะคะ ก็ยังเป็นแบบวัตถุดิบเหมือนเดิม ก็คือมีคุณภาพ ก็ เป็นสินค้าที่เหมือนเขาคัดสรรมานะคะ ให้ได้คุณภาพต่อหนึ่งถ้วยหนึ่งจานนะคะ แล้วก็เมื่อกี้ลองถามทางโกเหม่งแล้ว เขาบอกว่าไม่มีวันหยุดนะคะ ถ้าเกิดใครจะมาก็อยู่ที่ตลาดหนองจอกนะคะ ถ้าเกิดว่ามาจากทางหลักก็เส้นสุวินทวงศ์นะคะ วิ่งมุ่งหน้าสู่แยกหนองจอก แล้วก็เลี้ยวขวามาที่ตลาดหนองจอก แล้วก็เข้ามาจอดรถในตลาดหนองจอกได้เลยนะคะ แล้วก็ อย่าลืมค่ะทานชาด้วยนะคะ ชื่นใจ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขออนุญาตพาทำ อ่า พา ทำคลิปพากินนะคะ ในสถานที่ที่อยากจะทำลงคลิป ทำแบบให้ลูกค้าที่อยู่ละแวกนี้นะคะ หรือว่าใครที่อยากมาลองชิมรสชาติก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณนี้ก็ลองมาดูนะคะ ก็อยากจะลองทำดูเพราะว่าเราเคยกินตั้งแต่เด็ก ก็อยากจะเผยแพร่เพื่อที่จะให้คนที่ได้มารับชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้มาลองทานดูนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ ผิดพลาดประการใดด้วยคำพูดหรือภาพคลิปอาจจะไม่ได้ชัดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ขอประกาศประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บรรยากาศหน้าร้านนะคะ อย่างที่บอกไปก็คือเป็นร้านที่เปิดมาค่อนข้างนานแล้วนะคะ ก็จะอยู่ในฝั่งตลาดเก่าของตลาดหนองจอกนะคะ ก็จะเป็นการก่อสร้างเป็นวัตถุตั้งแต่สมัยแต่ก่อนนะคะ เป็นไม้ ค่ะ นี่ทางเข้าร้านเนาะ อ่า อันนี้คือทางเข้าร้านนะคะ นี่ค่ะ เปิด แปดโมงเช้า ก๋วยเตี๋ยวหมูทองโกเหม่งนะคะ สูตรโบราณตลาดเก่าหนองจอกนะคะ มีทั้งน้ำใสพิเศษธรรมดา ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะคะ อย่าลืมมาทานกันนะคะ